สวัสดีค่ะ สบายดีพ่อแม่พี่น้องปองปายสุขุสุคนค่ะวันนี้มาพ้อกับน้องใหม่อีกแล้วเด้อค่ะ จากคลิปเมื่อกี้คลิปก่อนหน้านี้เป็นคลิปรีวิวขาตั้งกล้องเนาะค่ะเนาะมื้อนี้สิมารีวิวเงินกีบค่ะเอ่อสิมารีวิวเงินกีบพอดีว่ามีมีพี่คนหนึ่งที่รู้จักเพิ่นแวะมาหาที่ห้องเพิ่นบอกว่าอุ้ยใหม่นี่เงินหยังเงินของประเทศหยังก็เลยบอกโอ้อ่านเบิ่งดีๆเป็นเงินลาวแต่ว่าเขาเจ้าเป็นคนไทยเนาะค่ะเนาะเขาเจ้าบ่แม่นคนอีสานเขาเจ้าบ่เคยเห็นอ่าเขาเจ้าบ่เคยเห็นเงินน่ะนะจะเขาเจ้าบอกอ๋อเงินเงินลาวบ่นี่บ่เออบ่เงินลาวแม่นล่ะก็เป็นแบงก์สิบพันกีบค่ะ หรือหนึ่งหมื่นกีบนั่นเองนะคะ ถ้าเป็นถ้าจะถ้าเป็นภาษาไทยก็จะเรียกหนึ่งหมื่นกีบ คือจะมีอ่าห้าร้อยกีบหนึ่งพันกีบ เสียงรถ แล้วก็สองพันกีบ แล้วก็ห้าพันกีบสิบห้าพันแล้วก็หนึ่งหมื่นนะคะหนึ่งหมื่นกีบแล้วสองหมื่นเอ่อสองหมื่นกีบแล้วก็อ่าไม่แน่ใจว่ามีสามหมื่นไหมไม่แน่ใจนะไม่น่าจะมีนะน้องใหม่ก็ลืมแล้วน้องใหม่ไม่ได้กลับบ้านนานแล้วลืมแล้วนะคะลืมแล้วไม่ได้ใช้เงินลาวนานมากเพราะส่วนมากกลับไปก็จะใช้เป็นเงินไทยนะคะเพราะว่าใช้เงินไทยได้เลยเอ่อมีมีสองหมื่นแล้วก็มีห้าหมื่นเออมีมีสองหมื่นมีสามหมื่นมีห้าหมื่นนะคะ มีแบงค์มีทั้งหมดมีทั้งหมดมีหนึ่งหนึ่งเอ่อมีเจ็ดแบงค์นะคะ มีเจ็ดแบงค์นะทั้งหมดถ้าจำไม่ผิด ถ้าเว้าผิดก็ต้องขออภัยหลายๆเด้อค่ะพี่น้องบ่ได้ลืมชาติเจ้าของเด้เห็นเห็นเห็นเงินแล้วคิดฮอดบ้านแต่กลับบ้านบ่ได้เด้อค่ะช่วงนี้เป็นช่วงกักตัวเป็นช่วงโควิดกลับบ้านบ่ได้อยากกลับบ้าน แต่กลับบ้านบ่ได้ทุกคนคะถ้าเสียงรถมันดังเข้ามาต้องขออภัยด้วยนะคะโอ้น้องใหม่เครียดมากเลยไอ้เรื่องอัดวิดีโอแล้วมีเสียงนู่นเสียงนี่มารบกวนนะคะ อันนี้ก็จะเป็นแบงค์สิบพันกีบ เห็นไหมคะ พอดีคือพูดก็พูดเถอะน้องใหม่ก็ไม่รู้จะทำคลิปอะไรแล้วพอดีมาพี่เขามาพี่พอดีเก็บห้องไงเก็บห้อง พอดีเก็บห้องแล้วทีเนี้ยแกบอกแกบอกอุ้ยกระเป๋าสวยพอดีมันอยู่ในกระเป๋าแกก็เลยไม่เห็นพอดีมีแบงค์เดียวนะคะคือจริงๆน้องใหม่มีเยอะนะน้องใหม่มีเยอะแบงค์แบงค์บอกไทยแล้วได้บัดนี้เห็นบอกอันแบงค์อันแบงค์สิบพันกีบนี่หนึ่งหมื่นกีบเนี่ยนะคะน้องใหม่มีหลายแบงค์มากน้องใหม่จะมีอยู่ประมาณสามสี่พันบาทอะเป็นเป็นเงินลาวนะคะแต่ว่าหลานกลับบ้านไม่ไม่ไม่ได้เอาเงินไทยให้มันเพราะที่ไหนมันก็กลับบ้านก็เลยเอาเงินลาวให้มันไปเลยนะคะก็จะเหลือแค่ใบเดียวเก็บไว้ เหลือใบเดียวเก็บไว้ เป็นที่ระลึกนะคะ เก็บไว้เวลาคิดถึงบ้าน เหมือนอย่างตอนนี้ กลับบ้านบ่ได้ค่ะพี่น้อง เป็นจั่งใดแหน่พี่น้องทางประเทศลาวสบายดีบ่ค่ะ ถ้าเห็นคลิปนี้ก็ฝาก อันดูแลสุขภาพกันแหน่เด้อค่ะ อันพี่น้องทางประเทศลาว ส่วนอยากกลับบ้านบ่ฮู้ว่าเห็ดเผาะออกหรือยังเนาะตอนนี้เนาะ อยากอยากเมือบ้าน อยากเมือหาเห็ดเผาะ อยากเมือหาหน่อไม้ ทางบ้านข้อยมีหน่อไม้หลาย มีมีเห็ดเผาะออกหลายเด้อทางบ้านข้อย บ้านข้อยอยู่ทางเมืองท่าวังทอง อยู่ติดอุบลจ้ะ บ้านข้อยอยู่ติดอุบลเด้อค่ะ อยู่ติดเขมราฐ อยู่ใกล้ปากซอง อ่ะพี่น้องอยู่ทางใดแหน่ โอ้ยเสื้อ <laughs> โอ้ยเสื้อเพิ่นว่าซั่นบ่ได้เบิ่งเสื้อเจ้าของนะ ก็มีส่ำนี้แล้วค่ะ คลิปนี้ก็มารีวิวเงินกีบ ใครที่ยังไม่เคยเห็นเงินลาวนะคะ ก็นี่นะคะ เป็นเงินกีบนะคะ แล้วก็ส่วนมากอ่ะเขาก็รู้กันแล้วแหละ เขาก็เคยเห็นกันแล้วนะคะ แต่ว่าส่วนค่าเงินตอนนี้น้องใหม่ไม่แน่ใจนะคะ ตอนนี้น้องใหม่ไม่แน่ใจนะคะ ว่าค่าเงินตอนนี้มันเท่าไหร่เนาะ เขาแลกเปลี่ยนกันยังไง ค่าเงินลาวตอนนี้เท่าไหร่ไม่ เอ่อ น้องใหม่ไม่ ไม่ ไม่แน่ใจ ถ้าอยากทราบอีกทีก็ต้องไปเสิร์ชดูใน Google นะคะ <laughs> น้องใหม่ไม่แน่ใจต้องขอโทษ ต้องขออภัย ขออภัยหลายๆเด้อพี่น้อง อันเงินลาวตอนนี้ข้อยบ่แน่ใจว่าเท่าใด บ่ได้กลับบ้านมาปีกว่าแล้ว สองปีแล้วเด้ สองปีแล้วบ่ได้กลับบ้าน อันสิเว้าสู่ฟัง สมัยแต่กี้ แต่ยังน้อยพี่น้อง ประมาณสิบขวบ สิบเอ็ดขวบนี่แหละ เลิกมาจากโรงเรียนมา ไปขอมะม่วงป้า ป้าบ่ให้กิน ตกยามแลงมาประมาณเจ็ดแปดโมงแลง ไปลักมะม่วงเขาเจ้าหมดต้นเลย บัดนี้ถูกปรับ ถูกปรับ อ่า สี่ร้อยบาท สี่ร้อยบาทมันเท่าใดพี่น้อง แสนหนึ่งเนาะ เออ สี่ร้อยบาท ถูกปรับแสนหนึ่งนะคะ นี่ขนาดป้านะ ถูกปรับแสนหนึ่ง โอ้ย พอไหลตีว่าซั่น ความซ่าตั้งแต่สมัยเด็กๆนะคะ สาวลาวในเมืองกรุง มาอยู่เมืองไทยก็โดนแล้ว มาอยู่ประเทศไทยก็เศร้ากว่าปีแล้ว เศร้าสอง เศร้าสามปีแล้วพี่น้อง บ่ได้ลืมชาติเจ้าของก็โดนๆกลับบ้านเทื่อนึง กลับไปขอวีซ่า แล้วก็กลับ อันไปหาพ่อแม่พี่น้องนำ แต่โดนๆกลับไปเทื่อนึงบ่ได้กลับไปดุ ก็บ่ฮู้ว่าอิหยังเปลี่ยนไปแหน่ก็บ่ฮู้ เว้า เว้า พูดตรงๆเลยนะคะ น้องใหม่ไม่ ไม่ ไม่ค่อยรู้อะไรเกี่ยวกับประเทศลาวสักเท่าไหร่นะคะ ภาษาลาว ถ้าอ่าน อ่านได้ แต่ถ้าให้เขียนเนี่ย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ได้หรือเปล่ายังไม่รู้นะคะ แต่ภาษาไทยนี่ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ น้องใหม่เขียนได้อ่านได้นะคะ ภาษาไทย เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ยกเว้นคำที่แบบ ยากๆหน่อยแบบมีแบบไงอะบอกไม่ถูก โอเคค่ะ ชีวิตชาวลาวในเมืองกรุงอยู่ดนกับแบบนี้แล้วพี่น้อง ฝากอันคิดฮอดทางประเทศลาวฝากอ่าความคิดฮอดไปทางลาวนำก็คลิปนี้ก็พอส่ำนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้แหน่เด้อค่ะพี่น้องเว้าบ่ดีหม้องใดเว้าผิดหม้องใดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยหลายๆก็ฝากเป็นกำลังใจให้กันแหน่เด้อค่ะพี่น้องไปละค่ะ สวัสดีสบายดีเจ้า